PEA VOLTA เดินทางอุ่นใจไปกับ PEA ปี 2564 นี้เตรียมพบกับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบชาร์จเร็ว PEA VOLTA 62 แห่งบนถนนทางหลวงเส้นทางหลัก ทุกระยะ 100 กิโลเมตร ครอบคลุมทั่วไทย เส้นทางภาคเหนือ 15 สถานี เส้นทางภาคกลาง 11 สถานี เส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 15 สถานี เส้นทางภาคตะวันออก 9 สถานี เส้นทางภาคใต้ 12 สถานี โดยแต่ละสถานี PEA VOLTA ทั้ง 62 แห่งนี้ ติดตั้งเครื่องชาร์จ 2 เครื่อง ซึ่งสามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าพร้อมกันได้ครั้งละ 3 คัน ผู้ใช้งานสามารถสั่งการผ่าน Smart Device ได้ง่าย เพียงมีแอปพลิเคชัน PEA VOLTA ค้นหาสถานีชาร์จจากจุดที่ใกล้ที่สุด ช่วยคำนวณระยะทาง เวลาเดินทาง และนำทางไปยังสถานีที่ต้องการได้แม่นยำ จองคิวใช้บริการล่วงหน้าได้ 15 นาที โดยไม่ต้องเสียเวลารอ พร้อมแสดงประเภทหัวชาร์จที่ว่างและพร้อมใช้งาน ขณะใช้งานที่สถานี สามารถสั่งการ Start หรือ Stop การชาร์จได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชัน หรือหากไม่ได้จองคิวมาก่อน ก็สามารถสแกน QR Code หน้าเครื่องชาร์จเพื่อใช้งานได้เลย หากไม่มีผู้จองในระบบ และชำระค่าบริการรูปแบบ Prepaid โดยการเติมเงินลงในแอปพลิเคชัน และระบบจะตัดยอดเงินอัตโนมัติเมื่อมีการเข้าชาร์จ นอกจากนี้ยังสามารถเช็คประวัติการใช้งานย้อนหลังได้ง่าย ทั้งประวัติการเติมเงิน หน่วยไฟที่ชาร์จ และยอดเงินที่ชำระ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PEA VOLTA ได้แล้วที่ Google Play และ App Store หรือ แอดไลน์ Official @PEAVOLTA แล้วคุณจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลสถานีและข่าวสารดีๆ จากเรา PEA VOLTA เดินทางอุ่นใจไปกับ PEA.